ว่ามันบินหนีไปแล้วเหรอวะ มันออกเกมยัง
มันจับกูแล้วมันโยนกูขึ้นบนฟ้าเด็ดสัตว์
บัดนี้กูกำลังตามมึงเข้าไปใหม่
เฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย มันไล่ฆ่ากูแล้วมันไล่ฆ่ากูแล้ว มันสู้กูไม่ได้มันบินแล้วอ่ะเทพ what the fuck เทพ ช่วยกูเทพ
มึงอยู่
มันกำลังจะตายกูแล้ว
มึงอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูตายแล้วเฮียกูตายแล้ว
มึงอยู่ไหนวะ
แบบเกิน อันนี้นี่อยู่ตรงกลางเลยเนี่ยเทปมึงช่วยเทปมึงหัก
เอามาเดี๋ยว
เอาแล้วที่ไหนกูตายอีกแล้วเด็กสัตว์
ไอ้มันชื่ออะไรวะ
มันชื่อไอ้บอกฟุต89อ่ะ
ไอ้เหี้ยชื่อก็น่ากลัวแล้วอ่ะแม่งบอกพุทธ89
มึงตามกูมาสักทีดิหำนี่แม่ง
มึงไปต่อยมันหนึ่งหมัดอ่ะ แบบเหี้ยนี่ใครต่อยมันหนึ่งหมัดมันเครียดแค้นเลยนะไอ้เหี้ย
โอ้ยมึงหยุดกูสักทีดิเหี้ยนี่แม่งเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยมึงแค้นอาฆาตขนาดนั้นเลยหรือไงวะมันไปไหนแล้วอ่ะ
มันไม่เล็งมึงก็ดีแล้วไอ้สัตว์ ทำไมเซิร์ฟเหี้ยนี่มัน
ไม่เล่นพ่อมึงอ่ะมันกลับมาแล้ว
เฮ้ยกูอยากโดนเล็งบ้างจังโอ้ย
โอ้กูบินไปแล้วอ่ะ ลาก่อนมันไปไหนแล้ววะ
หมัดธรรมดาเดี๋ยวมันก็มาหามึงวินมัจจุราช <laughs> มัจจุราชของชีพ โอ้ยเชี่ยคอนเตอร์โปไอ้คอมโบโป
อ๋อ skill ยังไม่มา ตายแล้วอ่ะ
เอ้า
กูตายแล้ว
เอ้ยแม่งบอกไม่เอากูอ่ะมันเอามึงคนเดียวอ่ะมัจจุราชคนนี้
แล้วโอ้ยกูเพิ่งเกิดมาใหม่สัตว์
แม่งไม่เอากูเอามึงไง
A few moments later.
พวกมึงตายกันยังไง
ยังมันเลิกตามกูแล้วอ่ะมันก็ยังตามกูอยู่นี่หว่าไอ้สัตว์ แต่มันไม่แค่ไม่บินใส่กูแล้วอ่ะ
บัดนี้พวกกูเป็นสามมัจจุราชแล้วมาวิน ทำไมชีวิตมึงน่าสงสารไปเล่นเซิร์ฟไหนก็มีแต่คนลุม
เล่นเก่งนะ แล้วคืออะไรกูเปิดมันไปแล้วเทพจ๋า เทปมึงมายืนขวางกูดิ เทป กูตายแล้วไอ้สัตว์แทนที่ช่วยกู
เยันสู้เขาไม่ได้บอกกูเก่ง
มันสู้ได้ที่ไหนล่ะเทปเมื่อกี้กูหลุดไปแล้วกูไม่รู้อ่ะมันกูใช้หลุดไม่ได้อ่ะเกมมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูหลุดไปแล้วแล้วมันไม่ยอมหลุดให้กูไอ้ที่นี่เปิดโหมดเลยใช่ป่ะเนี่ย มันวิ่งเร็ว
ยังยัง ยังยัง
มันวิ่งเร็วไอ้สัตว์มันวิ่งเร็วไอ้เหี้ยกูเห็นอยู่
ยัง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 
กูเห็นอยู่มันวิ่งเร็วไอ้เหี้ย
เอาเทคนิคอะไรกันวะดาวสลัมเดดไอ้เหี้ย
มันเปิดเลย เหมือนมันกูไม่รู้เลยว่ามึงเปิดโหมดแล้วอ่ะ อยากทำอะไรก็ทำไปดิ ทำอะไรกูได้ <laughs> ทำอะไรกูได้กูไม่หลุดหรอกไอ้โง่
มึงไม่รู้ใช่ปะ <laughs> มึงไม่รู้ใช่ปะ เฮ้ยยี่แม่งโบดไอ้ยื้อ เซตบะสุวรรณยูกูยูกู ไอ้ไม่ โอ้โหแล้วทำไมมึงจะตายแล้วว่าไซตามะอีกตัวหนึ่งไอ้เหี้ย ช่วยกูอ๋อ
ทำไมมันยังไม่กดใช้เลยด้วยซ้ำอ่ะ
หมดมันยังไม่หมดเลยน้อง กูเหี้ยมันทำได้จริงอ่ะ
ทำได้จริงพ่อมึงอะหลอกควายไอ้สัส แล้วพวกมึงจะมาลุมกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เคาน์เตอร์แล้ว ตายแล้วไม่ตาย มันเคาน์เตอร์เชื่อกูวิน
เกมไอ้เหี้ย
ไปหาเรื่องวิวาทดีกว่าวะ มัน combo ยังไงให้ถูกวะกูเล่นไซตามะกู combo มันอยู่ท่าเดียวอะ เฮ้ยต่อยกูโดนได้ไงน้อง อ๋อ เหี้ยนี่ดูถูกโมบายหรอระวังเจ็บตูด ควยโง่โง่ดูถูกโมบายแล้วทำไมมึงไม่ตายวะไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยมึงเห็นไอ้เหี้ยทองทองมั้ยวะ
กูเห็นเลยสัส
ออร่ามันช่างเจิดจ้าจริงเลยอะ
มึงอย่าไปยุ่งเลยมันมีคนเดี๋ยวมันก็มีคนตามล่ามันเองอะ
ทำไมมันถึงปิงขนาดนี้วะไอ้เหี้ย แล้วเหี้ยนั่นอะไรอะ
อืม
ซาทาคาโอกะ
ไอ้เหี้ย
จูฮาบะ ฮ่าฮ่า <laughs> กลัวเฮ้ยเจ้า
เหี้ยอะไร กลัว กลัว
เอ้าทำไมไม่โดนวะ งั้นเกมกระจอกจัดไอ้เหี้ย
จ่ออยู่ตรงไหนกัน
เฮ้ยแม่งไม่หลุดไอ้สัตว์
กูหลุดไปเลยไอ้โง่ เป็นเหี้ยอะไร โอ้ต่อยไม่โดนไม่ยังไงนี้ อะไรวะเกม
ซ่าถ้าเขา
ถามโหดถามโง่
ไม่เอาเกมไอ้เหี้ย
แม่ง คนไหนแม่งไม่รู้เรื่องเลยนะไอ้เหี้ย
โอ้โหแล้วมันจะทำไมไม่มี hyper armor ไว้เฮีย ทำควยอะไรมึงเนี่ยไอ้โง่
มันสมองระดับเทพอ่ะ
แขนมึงมันเหี่ยนไอ้สัตว์ นั่นจริงมึงฆ่ากูดิ
ได้
Somebody help me please man help oh help me please คำเตือนตัวเฮี้ยนี่ยังสร้างไม่เสร็จแต่มึงมี8 skill แล้วทำไมมึงยังไม่ปล่อยไฟวะ
ก็ขี้เกียจอะตัวใหม่ยังไม่มา
เฮ้ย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  โอ้โห bypass guard ตัวมึงแม่งควร bypass guard แค่ท่า3อะ แน่จริงกดเคาน์เตอร์ดิ โง่
โอ้โหกูจะกลับมาอีกอะ
โง่ โง่ โง่
<laughs>
ไอ้จะตันแม่งกระจอกชิบหายเลยเกมแม่งโอ้ยกูตายไอ้สัตว์ อะไรวะ
ไอสัตว์ก้อนหินอยู่ๆก็มาไอ้เหี้ย
โอ้ว้า FPS คอมพิวเตอร์ ระดับ 30,000 บาท กับจอระดับพิฆาต แม้แต่พ่อมึงก็ยังเกรงกลัว เอาแล้วกูจะหลุดทำไมเนี่ยไอ้กูเปิดแล้วว่าวิน เห็นว่าข้างหลัง โอ้โหเฮีย ตายอ๋อเฮียโง่เฮียโง่อีกรอบหนึ่ง
กูจงใจเดี๋ยวไก่ร้อง
โอ้ยเฮียเอา อันนั้นตรงใจใช่ปะ
ก็กูคิดว่ามึงจะกดพายุไม่ไหลสัตว์
โอ้กูแหลกทำไมกูแหลกจังเนี่ยเฮียมันเกิดอะไรขึ้นกับเซิร์ฟนี่กันนะกูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเสียงมันมาขาดขาดหายหายอ่ะสัญญาณไม่ค่อยดีอ่ะแล้วกูตายเฮีย
แล้วมึงจะค้างหาพ่อ มึงเปิดแอปอัดอยู่วะ เอาลืม
อ้าวเหี้ยนี่โง่เหี้ยนี่โง่
อ๋อไอ้เหี้ยโอ้ยสัตว์ทำอะไรกูได้ควาย
กักขัง โอ้ มึงเลิกเอาท่าเล็กๆมาเล่นดิเหี้ยโง่
ไม่ได้เกี่ยวเหี้ยอะไรกันเลยมันก็โดนตีเหมือนเดิมหมดเลย
เกี่ยวมันดูยากมาวิน ใครมันโยนมาวะไอ้สัส แม่งระเบิดมันควรจะทั้งแมปอะ1 2 3 4ลงศพทราย
กูน่าจะบล็อกว่ะ
ทำไมกูถึงต่อยไม่เคยโดนมันต้องเป็นเพราะอวตารมึงแน่ๆเลยอะ
เหี้ยนี่กูอยู่คนละตรงเลยสัตว์
ยอดเยี่ยมมาก
อ๋อสัตว์เหี้ย
ยอดเยี่ยมมากระบบดาวสแลมต้องดีเลย์นิดหนึ่งกูเป็นคนรีบร้อนโอ้เหี้ยตาย มีไป ยอดเยี่ยมกูไม่รู้ว่ามึงเป็นใครมันยอดเยี่ยมจริงเลยอะ โอ้
<laughs>
รอบนี้กูเอาจริงแล้วนะมาวิน คือมันไม่มีความยิ้มอยู่ตรงมุมปากต่อไปแล้วอะ
แล้วมึงเดินออกได้ไงวะ
คือจะบอกว่าถึงแม้กูจะปิงเนี่ยกูก็เก่งกว่ามึงแล้วอะ
แล้ว มึงอยู่ไหนแล้ววะ
ดูหลังมึงไงไอ้โง่ไอ้เหี้ยมึงจะวิ่งไปหาโฟมนะกูนี่มองไม่เห็นไอ้สัส เฮ้ยเหี้ยโอ้โหกูไม่น่าไปยิ้มให้กับมันเลยว่ะ กลับมาหายิ้มกัน
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
ทำควยเลยไอ้สัตว์เฮ้ยเหี้ยแม่งเผยยิ้ม
<chuckles> ปัญญาอ่อนด้วยเนี่ย <chuckles>
หลบเอ้าไอ้เหี้ยแม่ง
<chuckles> ตาขาวเลยว่ะ
เย็ดแม่แบบ
มันจะไปต่อยหาพ่อ
<laughs> ยิงต่อยแม่งเลย